อ้าแขนกล้ารับเข้าช่องไม่สนประวัติ บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์โผล่เซ็นสัญญาช่องใหญ่ ขึ้นแท่นลูกรัก ป้อนละครใหม่ให้รัวๆ grand opening บิ๊กเอ็มโผล่ช่องดังหลังเป็นอิสระ หลังจากโดนอดีตต้นสังกัดอย่างช่อง เจ็ด เอช ดี ร่อนจดหมายยกเลิกสัญญา เหตุจากดราม่าถูกรางวัลที่หนึ่งที่ป้าย ล่าสุดมีตาดีเห็นพระเอกหนุ่มบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ไปโผล่ที่ช่อง แปด จนลือสะพัดว่าอาจจะได้ฤกษ์ grand opening เปิดตัวลงละครเรื่องใหม่กับช่อง แปด แน่แล้ว ล่าสุดยืนยันด้วยภาพแบบชัดเจน เมื่อผู้บริหารช่อง แปด ลงภาพคู่กับบิ๊กเอ็มและผู้จัดเอะช่อง แปด อย่างเอะอิสริยาด้วย โดยโปรเจกต์แรกของบิ๊กเอ็มกับช่อง แปด คือเรื่องอะไร มารอลุ้นกัน ยืนยันด้วยภาพบิ๊กเอ็มร่วมเฟรมนางเอกดังในตำนาน หรือมีละครแล้ว ตั้งแต่ปักหมุดเป็นนักแสดงอิสระ ดูท่าว่าแฟนละครลุ้นหนัก พระเอกหนุ่มบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์จะมีละครเรื่องไหนเป็นผลงานแรก และจะเป็นช่องใดบ้าง ไม่นานมีตาดีเห็นบิ๊กเอ็มเข้าตึกช่อง แปด คาดว่าจะมีการคุยถึงโปรเจกต์ละครเรื่องแรกในฐานะนักแสดงอิสระ พร้อมลุ้นแหล่งข่าวนี้จะจริงหรือไม่ ล่าสุดยืนยันด้วยภาพแบบชัดเจน เมื่อผู้บริหารอย่างคุณเล็กน้อย ลงภาพคู่พระเอกหนุ่ม และยังปรากฏนางเอกดังในตำนาน อย่างเออิสริยา งานนี้ก็ต่างคาดกันว่า หรือจะเปิดตัวในละครโปรเจกต์ของผู้จัดเอะเป็นเรื่องแรก ทับแฟนคลับไปลุ้นด้วยกัน เรียกว่าทำเอาแฟนๆแห่แสดงความยินดีให้กับพระเอกมาดเข้ม อดีตสังกัดช่อง เจ็ด บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์บุตรพรหมอย่างล้นหลาม เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพผ่าน เฟซบุ๊ก ของตัวเอง อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อเตรียมตัวเดินทางไปสหรัฐอเมริกา พร้อมแคปชั่นว่า ยี่สิบ ชั่วโมงหลังจากนี้ ผมจะทำให้แฟนๆทุกคนภาคภูมิใจในตัวผม จะสร้างชื่อเสียงบนเวทีสากล กลับมาฝากทุกคนนะครับ ส่งกำลังใจให้ผมกันเยอะๆนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ได้เผยว่าตัวเองนั้นเป็นนักแสดงไทยคนเดียว ที่จะได้ขึ้นโชว์ในงานมหกรรมดนตรีคอนเสิร์ต สบายดีเฟส สองพันยี่สิบสาม ที่แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ ซึ่งงานนี้บิ๊กเอ็มก็ได้เตรียมตัวเปิดซิงเกิลแรกในเวทีนี้ด้วย